กว้างคูณยาวรีสอร์ทจ้า นี่เพิ่นขาย เออ กาแฟเป็นคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่อยู่อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬจ้ะ ดอกบอนบุรีเหลืองจ้า สวยงามอยู่ มองเช็คอินอำเภอปากคาด สวยงามอยู่ มื้อนี้มานั่งอัดคลิปเบิดมื้อค่ะ มานั่งกิน กาแฟเย็นแล้วก็มานั่งกิน ไอติมมันร้อน เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบๆนะคะ อันนี้ทางย่างเป็นทางหลังนะคะ ข้างหลังแล้วก็ข้างใน อ่า ข้างในก็สะอาดสะอ้านนะคะ โอเคอยู่ ดีอยู่ บรรยากาศร่มรื่น จะมีสวนหย่อมให้ อันนี้ตรงข้าง น่าจะเป็นเกือบข้างหลังค่ะ เพิ่นน่าจะเอิ้นว่าข้างหลัง ข้างหลังของ เอ่อ ของคาเฟ่เนาะ เพิ่นจัดตกแต่งได้แบบโมเดิร์นเนาะ ได้สวยอยู่ สวยอยู่ อันนี้ดอก โอ้ย ดอกสวยจังเลย แต่ว่าบ่รู้ว่าดอกหยัง อันนี้ดอกไม้สวยๆ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร อืม เหมือนดอกเฟื่องฟ้า อุ้ย เฟื่องฟ้า อยู่ติดถนน อันนี้ตรงมุมข้างหลังนะคะ เพิ่นกับบรรยากาศเพิ่นก็ดีดี ส่วนมากคนจะมาเช็คอินตรงนี้แล้วก็เพิ่นบอกว่า มาถ่ายรูปแล้วก็ไป ถ่ายรูปแล้วก็จากลา มาอุดหนุนเพิ่นเด้อจ้า เพิ่นน่าฮักอยู่ คนที่ขายก็น่ารัก มุมนี้ก็สวยนะ มุมนี้สวย ถ้ามองไปข้างหลังก็ยิ่งจะสวย ข้างๆนี่ก็จะเป็นร้านเนื้อย่างค่ะ ตรงนั้นก็ธกส.Pakkhat ขอใช้สถานที่เพิ่นเป็นหลายชั่วโมงอยู่ค่ะมัน <laughs> หลายชั่วโมงอยู่ อันนี้ก็ตอนตอนบ่ายแล้วนะคะ ตอนบ่ายแล้ว ที่แรกว่าจะอันนั้นตรงถนนปากคาดนะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำทางย่างเพิ่นก็โอเคอันนั้นทางเขาตรงนี้นั่งได้ ก็บรรยากาศก็ดีอยู่เป็นแบบนี้ ข้างๆคาเฟ่จ้ะมีมุมมีมุมให้คือแต่ว่าเนี่ยถ่ายรูป อันนี้ทางเขานะคะ entrance แล้วก็ตรงนี้ทางเขาก็ร่มรื่นอยู่นะคะถือว่าร่มรื่นอยู่สวยงามอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่หลายๆคนมานั่งเบิ่งก็จะเหมือนแบบน้ำตกจำลองกะลดบรรยากาศที่มันอยู่ในเมืองลดลงค่อนข้างเยอะแล้วก็เฮ็ดให้เราแบบรู้สึกว่าเราสบายหลายขึ้นค่ะ อันนี้คาเฟ่กว้างคูณยาวอำเภอปากคาดนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าพาไปหม้องใหม่ต่อ กลับบ้านก่อนค่ะ วันนี้จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปตลาดนัดต่อ เจอกัน บรรยากาศร่มรื่นอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ข้างหลังก็จะมีต้นไม้ที่แบบ โอเค มักบรรยากาศนะคะ พอดีมันร้อน มันร้อนแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันต้องหามุมสงบให้ชีวิต สักหน่อย เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันวุ่นวายหลาย มันอยู่ข้างๆก็จะเป็นปั๊ม ปั๊มเชล ปั๊มเชล อยู่ระหว่างปั๊มเชลกับธกส.Pakkhat อันนี้ก็จะ ถ้าตรงนี้อาจจะเป็น อ่า อ๋อ ใช่ เพิ่งเคยมามื้อนี้เป็นครั้งแรกค่ะ กว้างคูณยาว ตรงนี้ก็จะมี อ่า หม้องให้ถ่ายรูปนะคะ หม้องให้ถ่ายรูปพร้อมก็สิเห็นหลายๆคนสิมาถ่ายรูปเนาะ ปัจจุบันคนมักถ่ายรูป สวยงามนะคะ สวยงาม ตรงข้างหน้าก็ติดถนนนะคะ ติดถนน ที่จอดรถก็กว้างค่ะ มื้อนี้มารีวิว เพราะว่ามาใช้บริการของเพิ่นอยู่หลายชั่วโมงคือกันนะคะ ผู้ใดมาก็มาแวะได้เด้อจ้า คาเฟ่ในเมืองอยู่ แต่อยู่แต่อยู่ในอำเภอ อำเภอบ้านนอก <laughs> ขอบคุณอีกครั้งค่ะ กลับแล้วอีหลี กลับอีหลีละบัดนี้ สวัสดีจ้า